น่อยได้ไหม เดินผ่านก็จะมีถังขยะ ถ้าไม่มีก็ทิ้งบ้านเรา
ถังขยะก็ทิ้งได้
เอาไอ้นั่นเนาะ
แต่อย่าไปนั่น
ขยะอย่าเพิ่งทิ้งหมดเนาะถุง
ไม่เอาถุงนี้ไปถุงนี้เก็บไว้
เอาเป็นบางถุงโอเค
อันนี้มีดอะไร
อ้าว เห็นไหม
ของ
เออของเรานี่แหละ
เอาขยะถังขยะ
อ้าว
ขยะถังขยะ
เราก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ
นี่เก็บไว้สัก
มีอยู่นั่นแหละ
ฮัลโหล นี่เรามีหมาด้วย
แค่นั้นเนาะ
พี่แดนทำอะไร
มีหนองน้ำด้วยอึบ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 
ตัวน้ำชาหรือเปล่าเมื่อกี้ชื่อมา
ตัวอะไร มีหนองน้ำ
เฮ้ย กินน้ำตกตกเล็กแล้ว
โอ้ใครอยากดู
อย่าให้เขามาเสิร์ฟ
15 นาที
ทำไมอ่ะ เราถือของเยอะไง อ๋อ
<laughs> มันสูงไป <laughs> มันสูงไป สวัสดีค่ะ
มานอนตรงนี้มันก็นอนได้
อยู่ตรงนี้แล้วไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็นนอนได้เลย
ขานั่งลงอยู่ตรง
เป็นแบบนี้ได้ยังไง
แต่ แม่จะไปนอนเล่นตรงนั้น
แม่หนูมีขวดข้างหลังหรือเปล่าแม่ แม่มีขวดโค้กแม่หนูมีขวดโค้กอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
เอาอีกไหม
นอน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 เฮ้ย
แม่
แข็งนี้
ฮาเล่นอนดูท้องฟ้าดิอย่างสวยเลย
กินนี่เอามาไหม
แม่ขอยืมโทรศัพท์ถ่ายรูปหน่อยรถคิงถอดรองเท้าเร็วปั้นดินน้ำมันนั่งลงปั้นดินน้ำมันง่วงนอนไหม มานอนข้างแม่มา มานอนปั้นดินน้ำมัน
สวัสดีค่ะ
ถอดรองเท้ายัง
มา
ถอดรองเท้ายัง
เพิ่งถอด
ถอดรองเท้าก่อน
นี่นอนได้เลย อุ้ย
แม่จะตายแน่
จะกินนม
ไหนจะกินนมแล้ว
ได้ที่ถ้าเราได้ที่
ใจ
เอามา
อย่าหลับอย่าหลับเพลินจนพี่อะไรนะ พี่น่ารักขึ้นมา
นั่นแม่ยิ่งเห็นชัดเลยเนี่ยต้นในนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้เขาเรียกลูก
ลูกอะไรฮะ
มามามา
เนาะมันสวยมากเลยเนาะ
มามา มามา
แหมเป็นต้นคริสต์มาสแม่งเลยประดับสวยงามเลยนะ
มามา มามาไหมมามา
ฮัลโหล
ต้นเชอร์รี่เหรอ
มามาไหม
รู้ดีซะเหลือเกินเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ต้นนั้นก็สวยเห็นแม่เหมือนปาล์มเนาะ เนี่ยมันเขียวเขียวย้อยๆลงมาเหมือนมะพร้าวทางมะพร้าว แต่ที่เหลืองที่รู้เหลืองๆน่ะต้นกฐินนรงค์
รู้แล้ว
นอนไหมมามา
แต่มันคือต้นแชร์วดี้
จบข่าว จบข่าวมึงไปแต่ตัวมึงไม่เอากุญแจไป เดี๋ยวมึงก็ได้เดินกลับมา
เออ
จ๋า ลืม
สมกับเป็นน้องจ๋าจริง
แจอยู่นี่ ทั้งสองพวงเลย
เอามามา
อ่าเร็วหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
มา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 
อ้าว
มามามา
English from Indonesia Hello
ไปกินจริงเมื่อไหร่
Salam Selamat Selamat ให้ดูวิ
ท่านี้
ฮัลโหลให้ดูวิวนะ
ท่านี้ง่วงนอน
ให้ดูวิวข้างหลังเห็นไหมสวยไหม
ก่อนด้วย เอาแจไปด้วย
วันนี้มาพักผ่อนนอกสถานที่
ใจ
จักปาก
อ่ะมามา
มาอยู่สวนเสรีไทยค่ะ
นั่งเลย
มาปิกนิก
อ่ะเดี๋ยวแม่เอาน้องนอนก่อน
คนสวยอันตราย
มาปิกนิกนะคะ
ปั้นดินน้ำมันให้ดูหน่อยสิเอาปั้นรูปอะไร ปั้นรูป
อาคูดารีอาคูดารีเหรออาคูดารี
แล้วก็
มันเด้งไหมนั่นน่ะนั่นมันเด้งอยู่คนเดียวนั่นน่ะ
อินโดนีเซีย อะไร เด็กน้อย เด็กน้อยทำอะไรกัน
มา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 
เอาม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 า เด็กน้อยจะมามา
อะไร
สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ็บ
ต้นเชอรี่ แม่ว่าลูกทับทิมปะ
ไม่ใช่
มันต้นสูงไปนะ หนูเจ็บโอ้มดกัดเหรอ
ราชาคนดี สวัสดีนะคะ ราชาคนดี สวัสดีค่ะ
มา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 เนื้อย่าง เล็ก
เอาทั่วเอาทั่วคนละหลัดหัว FC
ตกเล็ก ตกเล็ก เออแม่ยกถาดมาก่อนขอ
เดี๋ยวจะแม่ก็จะจัด
เดี๋ยว เอ
เดี๋ยวมากินซกเล็กกันนะ ใครจะกินซกเล็กนะ
ไหน
มีซกเล็กนะ
ไหนตัวอะไรกัดแม่ขอดู
มีซกเล็กแล้วก็จะมีเนื้อย่าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กินกันตรงนี้เลย กินกันริมน้ำเลยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน เอา
นี่ค่ะ กินไหม นี่เนื้อย่าง นี่เนื้อย่าง ปิกนิก นี่เนื้อย่าง
เอาน้ำ
ว้าว นี่ก็คือซกเล็กนะคะ
เอาน้ำ
นี่คือซกเล็กเนาะ ว้าว เราจะกินอะไร กินเนื้อย่างเนาะ ว้าว กินเนื้อย่างนะ
หน้าห้องน้ำ
มีซกเล็กด้วย ดูซกเล็กนะ
ไหนขอน้ำน้องกินหน่อยหน่อยแม่ออก นั่งตรงนี้น้องกินมานั่ง
ซกเล็ก
เนี่ยน้ำเย็น
อร่อย อร่อย
คงไม่กินน้ำเปล่ามา
อร่อยมากแม่ มามา
เอาเลย
พี่แฟนมา
นี่น้ำ ข้าวเหนียว
ที่น้ำที่น้ำเข้าใจยัง
เราก็จะมากินกัน แปะซะเลยนะคะติดสระเลย มีหมอนพร้อมหนุนด้วยนะ กินแล้วก็นอนตรงนี้เลย กินแล้วก็นอนตรงนี้เลย เดี๋ยวรับสายแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวรับสายก่อนนะคะแป๊บหนึ่งรับสายแป๊บหนึ่ง แนนพร้อมเพย์เบอร์นี้โอนให้แม่หน่อย97 บาทเดี๋ยวแม่โอนคืนให้ จะให้เบอร์หายนะจะให้เบอร์หาย
แป๊บนึงเออเดี๋ยวเล่นสนามเล่นทำไมเบอร์มันเยอะจังวะ
พร้อมเพย์ไง
แป๊บนึงนะ
จะให้เบอร์เดียวหายนะ
เพื่อนในกระเป๋า
ไปเล่นกันไป
เห็นไหม
ไปมาเล่นมาเล่นมา
นี่
จูงมือน้องฟังแม่
สวัสดีค่ะสาวภูไทยน้องบัวน้องบัวสวัสดีค่ะ
ฟังแม่ฟังแม่ก่อน ฟังแม่ก่อนจูงมือน้องเดินออกทางนี้นะ เข้าใจไหม
เดี๋ยวหนูไปใส่รองเท้าก่อน
อย่าให้ใครมายุ่งกับน้องหรือกับหนูนะโอเคเป้า
ใส่กระเป๋าไว้เลยอย่าลืมอีก
โอเคหนูเข้าใจหมดแหละ
ฮัลโหล <laughs> พอดีออกมาปิกนิกเนาะ กำลังวุ่นวายกำลังวุ่นวายจะโอนเงินให้ แฟด
กระติบ
เขามาส่งงานที่บ้าน
เดี๋ยวนะแป๊บเดียว
เบอร์นี้เด้อ97 บาท น้องสาวผู้ไทยสวัสดีนะคะน้องบัวใช่ไหมน้องบัวเนาะ ให้ชมบรรยากาศข้างนอกก่อน
ทำไมมันเกินมาตัวหนึ่งอ่ะ80068 8068หรือเปล่าตอนที่เขาบอกใช่ไหมแม่เบิ้ลศูนย์มาตัวหนึ่งหรือเปล่า
เออ อืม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 
เขาชื่ออะไรอ่ะเท่าไหร่นะ97เหรอ
อืม
เขาชื่ออะไร
เขาชื่ออะไรไม่รู้
มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
นี่แหละถูกแล้วล่ะ
ใช่นะ
เออ ถ้ามันไม่ผิดมันก็ผิดแล้วล่ะ แสดงว่าคนนี้แหละ
จับมือน้องไปนะลูกเดี๋ยวตกน้ำ โอ้ยคนนี้ก็เรื่องมาก
ไขมันขึ้นเต็มแล้วมั้ง
เออไขมันขึ้น กินเลยไขมันขึ้น นี่ไงนี่ไง
มา นอนได้แล้วแต่เรื่องเยอะ
ใครรู้ว่าผอมก็กิน ใครรู้
เอ
ไม่มีใครผอม
มันไม่ยอม
ไม่ยอมคุม เอาสัก15 นาทีพอเนาะ มีเพลงด้วยมีเสียงเพลงด้วย อันนี้อยู่ริมสระนะก็มัวแต่หมุนซ้ายแลขวา
ไอ้หนูจะกินอะไรอ่ะง่วงนอนเหรอ
นี่เขาก็มาหาปลากันค่ะ
เดินหน่อยมันหนาวมาก
เขาไปลงตะข่ายหาปลาหาแหเขาหว่านแหเขาหว่านแหหาปลากัน
คนเขาชมกิน
ดูนี่คือสวนสาธารณะเสรีไทยซอย38นะ ใครมีใจก็ตามมาเด้อ เด็กน้อยก็จะร้อง เด็กหลานนี่แหละหลานนี่แหละอยู่นี่ แต่บรรยากาศดีเนาะ อันนี้ก็เอา เนี่ยมาปิกนิก นี่เห็นไหม มาปิกนิกกันเนี่ย นี่มาปิกนิกเนี่ย
อากาศมันสอง
ใช่เหรอ
เรื่องเขาใส่
ได้ ของใครเป็นตูดใหญ่
ของหนู
ของแนนนี่ไง นี่ไงพากัน เด็กก็จะนอน <laughs> เด็กก็จะนอน เห็นปะ
เอ้า ใครแยกกันกินวะ โอ้ยลืมเรียกเจ้าที่เจ้าทาง
เออ เรียกหน่อย เรียกหน่อย
ไอ้สงสัยไม่เคยได้กินเนื้อสดๆกินหน่อย
เออ สบายดีนะคะ ไม่เจอตั้งนานจ้า ใช่ใช่สบายดีค่ะ น้องสาวภูไทย เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูจะใส่รองเท้าหนูใส่รองเท้าใครไม่ได้เท้าหนูใหญ่
โอ้เท้าแม่ใหญ่
แม่มานั่งทางนี้เลย มาขึ้นมานั่งบนนี้
โอนให้แล้วนะแม่
เออ สาวภูไทย ไม่เจอกันตั้งนานจริงๆเลยสาวภูไทย เพราะว่า มันขึ้นเป็นแฮนเดอร์เนาะ สาวภูไทย
ทีมสตรี
สาวภูไทยน้องบัว เข้ามาดูช่องอยู่เออ น้องบัว จำได้แล้วน้องบัวเซ็กซี่ โอ๊ย <laughs> นี่ย่าก็ มาอยู่เนี่ยโอ๊ย
เราจังเลย
มานอกสถานที่ มาจะพาไปดูเนี่ยจะพาไปดูเนี่ย เดี๋ยวนะกลับกล้องก่อน นี่ จะพามาดูเนี่ย น้องบัวพามาดูนี่ บรรยากาศ เขาก็มาหาปลากัน บรรยากาศดีไหม บรรยากาศดีมากๆเลยนะลมเย็นดี อันนี้อยู่ ใช่ค่ะบัวเองอันนี้บ้านรองของบัว จ้าเป็นบ้านดันอ๋อขอบคุณมากน้องบัวขอบคุณมาก เนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นสระน้ำ แต่แถวนี้อยู่แถวเสรีไทย38ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะหาปลากันนะเขาหว่านแหหาปลากันตรงนี้ เนี่ยเขาก็จะเนี่ยเห็นไหมคนเขาก็จะมาผูกเปผูกอะไรในสวนสาธารณะนอนเล่นสบาย เราก็จะมากินกัน กินก้อย <laughs> มานั่งกินก้อยริมสระ โน่นเด็กๆเด็กๆพาเด็กๆมาเล่นสวนของเล่นนี่ค่ะ นี่เด็กๆมาเล่นของเล่นกัน บรรยากาศมันก็ดีอยู่เด้ แต่ไม่เห็นเขายกยอ แม่วันนี้ไม่เห็นเขายกยอเนาะวันนี้
ฮะ
ไม่เห็นเขายกยอ ปกติเห็นเขายกกุ้งยกอะไรอยู่
โอ้สงสัยน้ำมันเยอะปลามัน
เห็นแต่เขาหว่านแหอยู่ตรงนี้ นี่มีคนหว่านแหอยู่ตรงนี้ มีแต่คนหว่านแหอยู่ตรงนี้ เห็นเขาหว่านแหกันอยู่ตรงนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็จะทักทายกันสัก15 นาทีเนาะ หว่านแหได้ปลาไว้รู้นี่เห็นเขาหว่านแห บรรยากาศดีมาก ลมพัดดีมากเลยน้องบัวเอ้ย บรรยากาศน่านั่ง ก็วันอาทิตย์อย่างนี้แหละ ก็มา นั่งเล่นกัน พอมีสวนสาธารณะได้ฟอกอากาศดู ได้สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ วันนี้ฟ้าใสๆ ไม่มีฝน มีลม ไม่ร้อนจัด เหมือนจะหนาวๆแหละ แต่ไม่ร้อนจัดกรุงเทพเนาะ กรุงเทพมันไม่มีหน้าหนาวอยู่แล้ว เต็มที่ก็เย็นนิดหน่อย โอเคเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านมากเลย ไลฟ์แค่15 นาทีก็พอเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย